สวัสดีครับเพื่อนๆผมวันนี้นะครับยี่หะพบกันเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็เราก็มาอยู่กับคอนเทนต์ที่เมื่อวานนี้นะฮะมันเกิดเรื่องหน้า live stream นะครับก็คือคุณไซเบอร์นะครับเขามา bomb ว่าวันนี้ผมจะลงคลิปดูโอนะครับซึ่งผมก็แทบไม่มีเวลาตั้งตัวเลยคือมันมาตั้งแต่วันแรกแล้วคือจะให้เราดูโอวันต่อไปเลยคือยังไม่ได้เตรียมตัวเลยถ้าใครเห็นตั้งแต่ต้นคลิปนะจะบอกว่าผมเสีย Stardust ไปน่าจะมีเป็นแสนนะครับกับการ power up แล้วก็เสียพวกชาร์จ ที เอ็ม ที่จะต้องมาเปลี่ยนท่าใหม่นะครับเราก็จะมาอยู่ในเรียกว่าอะไรคอนเทนต์ที่เป็นดูโอ Zacian นะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็ได้ลองมาแล้วนะครับลองไปเยอะมากนะครับก็ช่วงตอนกลางวันเนี่ยคือผมบ้านผมอ่ะมันไม่มี cloudy บรรยากาศแบบ cloudy เลยมันเป็น partly cloudy ทั้งวันมันจะไม่มี boost ธาตุพิษเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็ไลน์ไปถามออสบอกว่าออสบ้านเองมี boost อากาศ cloudy บอกว่าออสก็ส่งมามีแล้วก็มีซาเชียนด้วยหลังจากนั้นผมก็ให้ออสเป็นคนชวน ไอ ดี เรากับ ไอ ดี หลักผมไปนะครับเพื่อจะทำการตีเจ้าซาเชียนใน boost อากาศครั้งแรกที่ผมไปตีก็เจอแจ็คพอตเลยครับอ่าท่าแรกน่าจะเป็น Snarl นะท่าที่สองเป็น Wild Charge ตาม insert นี้ไปดูกันเลยสุดท้ายนะครับเราก็ให้ออสเข้ามาช่วยตีนะสามคนก็ตีลงนะครับซึ่ง Wild Charge นี่อยากจะบอกว่าแสบมากนะครับตียังไงยังไงก็ไม่ลงนะครับมันจะเหลืออยู่เวลาอยู่ประมาณน่าจะขาดอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือด Boss ได้ครับเราก็ตีกันไม่ลงนะครับ แล้วก็ตัดมาช่วงบ่ายช่วงบ่ายผมก็ไปลองแต่อันนี้ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับก็ตีไปแต่ว่าตอนนั้นคือผมลงลงไปแล้วแล้วพอดีมันอยู่ในช่วงคาบระหว่างชั่วโมงพอดีนะครับน่าจะเป็นอ่าตอนที่ผมออกไปตีรอบสองนี่คือประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะครับซึ่งผมก็ตีนะครับสี่โมงเย็นมันบูธอากาศไงสี่โมงเย็นกว่าๆนะพอกดเข้าไปปุ๊บห้าโมงปุ๊บเอ้าแม่งกลายเป็นบูธพารี่คาวดี้เฉยเลย <laughs> รอบนี้ผมไม่ได้อัดคลิปมาแล้วก็ลากคุณไซเบอร์มาตีแล้วก็ ไอ ดี รองกับ ไอ ดี หลักผมเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วก็ตีกันจบไปได้ ไอ วี เก้าแปดมาดังลูก แล้วรอบสุดท้ายช่วงดึกนี้นะครับผมมีอีกยิมหนึ่งนะฮะผมก็ลองไป test อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าอ่าที่ผมไปลองเนี่ยอ่านจากท่าของเรียกว่าอะไรท่าของเจ้าซาเชียนเนี่ยเฮ้ยมีลุ้นที่จะเจอ close combat เว้ยผมก็กดเข้าไปตีเว้ยพอกดเข้าไปตีปุ๊บ โอ้โหแจ็คพอตครับท่าแรกแม่งไฟแฟงชวบชวบชวบโอ้โหดูแบบเมกาบีดิวเนี่ยแบบรถฮวบฮวบเร็วมากนะครับซึ่งเมกาบีดิวเพื่อนๆอาจจะรู้กันนะครับเพราะ defense ของเมกาบีดิวเนี่ยน้อยมากๆนะครับผมตีไปประมาณสองรอบนะครับก็ตีไม่ลง <laughs> อะไรวะอ่ะตาม insert นี้ไปดู นะสุดท้ายก็โดนไปประมาณ สามถึงสี่ raid นะครับตีไม่ลงครับผมแล้วก็ผมจะต้องหา Quick Attack แล้วก็เป็น Close Combat นะครับให้เจอนะครับผมคิดว่าผมน่าจะเอาลงเพราะว่าถ้าเป็นสองท่านี้คือมันช้าทั้งคู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ damage มันจะน้อยมากนะครับคิดว่าถ้าเป็นสองท่านี้ผมน่าจะดูโอลงได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับว่าผมจะหาท่าไอ้สองท่านี้เจอเมื่อไหร่นะครับซึ่งวันนี้ผมหาเยอะมากแล้วก็ไม่เจอเลยนะครับ Boss ก็ไม่มีบูธอากาศก็ไม่มีวันนี้มันวันอะไรแล้วเราจะต้องลงคลิปวันนี้ผมเดือดมากนะครับจนถึงกับขั้นว่าโอ้โหนั่นมันวันอะไรวะ แล้วก็คือแบบเออเราคงทำไม่ได้แล้วล่ะวันนี้ก็คือเอาคลิปนี้มาระบายความในใจให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับตีกันไม่ลงนะฮะไม่ไหวนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีดีกว่าเรื่องการดูโอซาเชียนรอบหน้าจะเป็นรอบแก้มือนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะออกไปหาอีกรอบนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าถ้าเจอเดี๋ยวผมจะรีบเอาคลิปมาอัปโหลดแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆชมกันต่อเลยโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรละแล้วก็ มาดูความเฟี้ยวของผมแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าไปละ
Sound right, boy.